สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อนนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 มิถุนายน 2555 ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นของคุณรณกิจสารินวงศ์นะครับ ของบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปบนหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นกันก่อน วันนี้เด็กแนวแนะนำหุ้นเด่นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั้นก็คือ PTTGC นะครับ หรือว่า PTT Global Chemical นะครับ เด็กแนวบอกว่ามองปัจจัยพื้นฐานเองก็ไม่ต้องพูดถึงมากนะครับ เพราะที่กดดันราคามาช่วงก่อนหน้านี้ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ แต่บอกว่าที่จะมองต่างจาก ที่ปัจจัยพื้นฐานนั่นก็คือจะเป็นเรื่องต่างประเทศนะครับ ที่เริ่มคลายตัวในช่วงสั้น แม้ราคาผลิตภัณฑ์ยังไม่กลับขึ้นมานะครับ แต่จากประเด็นที่ราคาปรับลงแรงมาตลอดจนเข้าสู่เขต oversold นั้น ประกอบกับเซ็ตเองก็มีการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับ หุ้นที่กราฟลงลึก ทางหลักเทคนิคก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ rebound ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ บอกสิ่งที่น่าสนใจของ PTTGC ก็คือติดกลุ่มหุ้นที่มีการ short sell มากที่สุดอันดับ 2 ของเดือนพฤษภาคมครับ มูลค่าการขายกว่า 1.5 พันล้านบาทนะครับ มาดูที่สิ้นเดือนพฤษภาคมก็พบว่าถูก short sell ลดลงจนเกือบจะเป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าก็ยืมกันจนหมดแล้วนะครับ และเมื่อมองเทียบกับกราฟเทคนิคซึ่งมีค่า oversold อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่แท่งเทียนระยะ 90 นาทีก็สร้าง W shape นะครับ ทั้งหมดนี้บอกว่า เป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับการซื้อคืนนะครับ หรือว่าการเก็งกำไรตามสัญญาณทางเทคนิค บอกว่าแม้ปัจจัยยุโรปจะค่อนข้างจะแรงในช่วงนี้นะครับ แต่ก็เชื่อว่าจะไม่ร้ายเท่ากับปัญหาซับไพรม์ของสหรัฐนะครับ เนื่องจากเชื่อว่ายังไงกรีซก็คงจะรับมือจากปัญหาวิกฤตหนี้และวิกฤตการเมืองได้ทำให้ราคาหุ้นก็น่าจะมีแรงรับขึ้นมา จังหวะนี้ซื้อได้เลยนะครับ เด็กแนวแนะนำบอกว่าถ้าขึ้นก็มีกำไรถึงแนวต้าน 59 บาท แต่ถ้ามีแรงขายจนมาถึงประมาณ 53 บาท 50 รับไม่ได้ก็ให้ตัดทิ้งไปก่อน หรือว่าตัดขาดทุนไปก่อนนะครับ ก็น่าจะปลอดภัยกว่า นั่นคือ PTTGC นะครับ ตัวที่ 2 ครับ ที่เด็กแนวแนะนำก็คือ IHL นะครับ IHL บอกว่าเป็นหุ้นที่สร้างความแปลกใจนะครับ เนื่องจากว่าผลประกอบการที่ทำได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกนั้นแสดงให้เห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริง หลังจากยิ่งพูดคุยกับผู้บริหารก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับ บอกว่าไตรมาส 2 จะมีกำไรรุนแรงไม่ต่างจากไตรมาสแรก ขณะที่ออเดอร์เบาะหนังนั้นมีลุ้นเต็มปี 2555 แล้ว มีล้นนะครับ เต็มปี 2555 แล้วนะครับ ในไตรมาสแรกกำไรบริษัทพุ่งขึ้น 57% นะครับ ไตรมาส 2 ก็น่าจะพุ่งเฉียด 150% ซึ่งผู้บริหารบอกว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับ เนื่องจากในครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเร่งส่งมอบงานนะครับ กำไรก็น่าจะมากกว่าครึ่งปีแรกประมาณ 60% บอกว่าถ้ากำไรครึ่งปีแรก 150 ล้านบาท ครึ่งปีหลังก็น่าจะเห็นที่หลัก 200 ถึง 240 ล้านบาทครับ กำไรจะทุบสถิติระหว่าง 350 ถึง 390 ล้านบาทเข้าไป คิดๆแล้วก็เมื่อรวมเพิ่มทุนนะครับ จะทำให้ EPS สูงได้ถึง 1 บาท 12 สตางค์ กำหนด PE ต่ำๆนะครับ เพียง 10 เท่าราคาเหมาะสมจะอยู่ประมาณ 11 บาท 20 ราคาหุ้นจากกราฟเองก็ under value เกินไปแล้วนะครับ สัญญาณกราฟนั้นโครงสร้างในระยะสั้นในระยะปานกลางต้องบอกว่าค่อนข้างสวยครับ ฟอร์มตัวเป็นรูป V shape นะครับ MACD ก็มีสัญญาณซื้อเข้ามาแล้ว เป้าหมายอยู่ที่ 10 บาทสำหรับในทางเทคนิคสำหรับ IHL ครับ มาดูที่หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นกันบ้างนะครับ หุ้นเด่นหุ้นดิ่งครับ เช่นเคยครับ อย่างละ 3 ตัว ดูหุ้นเด่นตัวแรกกันก่อนนะครับ หุ้นเด่นตัวแรกนั้นก็คือ YUASA ครับ แนะนำให้ซื้อเล่นสั้นนะครับ 13บาท90 13บาท80 ตัวที่ 2 ครับ เกียรตินาคินขออภัยนะครับ เกียรติธนานะครับ แนะนำให้ซื้อเล่นสั้นครับ 13บาท60ถึง13บาท50ครับ ตัวที่ 3 นะครับ GBX หรือว่า Global Holding นะครับ แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรครับ 70ถึง69 สตางค์ มาดูทางด้านหุ้นดิ่งนะครับ ตัวแรกนั่นคือศุภาลัยหาจังหวะขายครับ 15บาท30 15บาท20 ตัวที่ 2 คือมินนะครับ หาจังหวะขายเช่นกัน 13 บาทถึง 12บาท90 และตัวสุดท้ายคือ HMPRO นะครับ หาจังหวะขาย 12บาท20 ถึง 12บาท 10 สตางค์ครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นเอาขออภัยนะครับ เมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ